เชื่อไหมครับว่ารอยสักที่เราเห็นกันเนี่ย มันไม่ใช่แค่หมึกสวยๆที่อยู่บนผิวหนังนะ แต่จริง ๆ แล้วข้างใต้นั้นน่ะ มันคือสมรภูมิรบย่อมๆเลย เป็นเรื่องราวของการต่อสู้ที่แบบน่าทึ่งมากๆของระบบภูมิคุ้มกันในร่างกายเรา ที่ต้องออกมาปกป้องเราจากการบุกรุกของหมึกสักครับ แล้วเคยสงสัยกันไหมครับว่า เอ๊ะทำไมรอยสักมันถึงอยู่กับเราได้แบบถาวรขนาดนั้น คือบางคนอาจจะคิดง่าย ๆ ว่า อ๋อ หมึกมันก็แค่ซึมเข้าไปแล้วก็แห้งติดอยู่ตรงนั้นแหละ จบ แต่จะบอกว่าความจริงเบื้องหลังเนี่ย โอ้โห ซับซ้อนแล้วก็น่าทึ่งกว่าที่เราคิดกันไปเยอะเลยครับ และนี่แหละครับ คือคำตอบ คือหัวใจของเรื่องทั้งหมดเลย รอยสักน่ะ มันอยู่ข้างใน ระบบภูมิคุ้มกันของเราครับ ใช่แล้วครับ ฟังไม่ผิดเลย มันคือเรื่องจริงแบบนั้นเป๊ะๆเลย โอเค ทีนี้เรามาเริ่มเจาะลึกไปพร้อม ๆ กันเลยดีกว่า เพื่อที่จะเข้าใจเรื่องทั้งหมดเนี่ย เราต้องไปดูที่สมรภูมิกันก่อน ซึ่งก็คือชั้นผิวหนังของเราเองนี่แหละครับ คืออย่างนี้ครับ ผิวหนังของเราเนี่ยมันมี 2 ชั้นหลัก ๆ ที่เราต้องรู้จักกันก่อน ชั้นนอกสุดเลยเขาเรียกว่า epidermis หรือที่เรารู้จักกันในชื่อหนังกำพร้า ชั้นนี้เนี่ยนะเขาเปรียบเหมือนกับเป็นสายพานลำเลียงแห่งความตายเลยครับ เพราะว่าอะไร เพราะเซลล์ผิวชั้นบนสุดเนี่ยมันตายแล้วครับ แล้วร่างกายเราก็จะผลัดมันทิ้งไปเรื่อยๆ ตลอดเวลาเลย ดังนั้นถ้าเราสักแค่ชั้นนี้นะ ไม่มีประโยชน์เลย แป๊บเดียวก็หลุดไปกับขี้ไคลหมดแล้ว เราต้องไปให้ลึกกว่านั้นครับ ทะลุลงไปที่ชั้น dermis หรือว่าชั้นหนังแท้ ชั้นนี้แหละคือของจริง เป็นชั้นของเซลล์ที่ยังมีชีวิตอยู่ มีเส้นเลือด มีเส้นประสาท และที่สำคัญที่สุดคือมันเสถียรครับ มันไม่ผลัดเปลี่ยน นี่แหละครับ คือเป้าหมายหลักของการสักเลย พอเข็มสักเริ่มทำงานปุ๊บ มันไม่ใช่แค่การวาดลวดลายสวยๆนะคะ ถ้าเราซูมเข้าไปดูในระดับเซลล์นะ โอ้โห มันคือการบุกรุกที่แบบรุนแรงมาก แล้วก็สร้างความเสียหายแบบมหาศาลเลยทีเดียว ลองจินตนาการตามนะครับ เข็มสักเนี่ยมันเหมือนกับแท่งหินขนาดยักษ์เลยนะ ที่พุ่งทะลุชั้นหนังกำพร้าลงไปถึงชั้นหนังแท้ แล้วในทุกๆ ครั้งที่เข็มจิ้มลงไปเนี่ย มันทำลายล้างทุกอย่างที่ขวางหน้าเลย เซลล์เป็นหมื่นๆตัวนี่คือพังตายทันที แล้วหลังจากนั้นนะ คลื่นสึนามิของหมึกสักที่มักจะมีพวกโลหะหนักปนอยู่ด้วย ก็ถาโถมเข้ามาในบริเวณนั้นเลยครับ พอเกิดความเสียหายระดับนี้ปุ๊บ ร่างกายก็ตีระฆังเลยครับ ส่งสัญญาณเตือนภัยฉุกเฉินทันที แล้วพอสัญญาณเตือนภัยดังขึ้นเท่านั้นแหละครับ หน่วยตอบโต้เร็วของร่างกายเราก็มาถึงที่เกิดเหตุทันที และนี่ก็คือพระเอกของเรื่องนี้เลยครับ นั่นก็คือเซลล์ภูมิคุ้มกันที่ชื่อว่า macrophage แล้ว macrophage มันคืออะไรกันแน่ พูดง่ายๆนะครับ มันคือเซลล์ภูมิคุ้มกันไซยักษ์ หน้าที่หลักของมันก็คือ ตามล่า กลืนกิน แล้วก็ย่อยสลายทุกอย่างที่ไม่ใช่พวกเรา ไม่ว่าจะเป็นซากเซลล์ เชื้อโรค หรือสิ่งแปลกปลอมต่างๆ ที่หลุดเข้ามาในร่างกาย เรียกได้ว่าเป็นหน่วยเก็บกวาดเคียมหน่วยป้องกันด่านหน้าเลยครับ พอไปถึงที่เกิดเหตุปุ๊บนะเหล่าแมคโครฟาจินีก็ไม่รอช้าเลยครับ รีบกรูกันเข้าไปที่บาดแผลเพื่อปกป้องร่างกายทันที อย่างแรกเลยคือ จัดการแบคทีเรียที่อาจจะปนเข้ามา จากนั้นก็ปล่อยสารเคมีเรียกเพื่อน เรียกกำลังเสริมมาช่วย แล้วก็เริ่มทำความสะอาด เก็บกวาดซากเซลล์ที่ตายไป และในที่สุด พวกมันก็ได้เผชิญหน้ากับผู้บุกรุกตัวจริง ที่หน้าตาแปลกประหลาดมาก นั่นก็คืออนุภาคหมึกไซยักษ์นั่นเองครับ เอาละครับ มาถึงจุดไคลแม็กซ์ของเรื่องแล้ว นี่คือการต่อสู้ครั้งสำคัญ ระหว่างระบบภูมิคุ้มกันของเรา กับผู้บุกรุก ที่ดูเหมือนว่าจะทำลายยังไงก็ทำลายไม่ได้ ภาพที่เกิดขึ้นคืออย่างนี้ครับ เหล่าแมคโครฟาจเนี่ยมันจะทำตัวเหมือนหมึกยักษ์จิ๋วเลย คือมันจะยืดแขนของมันออกไป คว้า แล้วก็ดึงอนุภาคหมึกเข้ามากลืนกินไว้ในตัว นี่แหละครับ คือวิธีรับมือกับสิ่งแปลกปลอมตามสัญชาตญาณของมันเลย พอกลืนหมึกเข้าไปได้แล้วนะ พวกมันก็จะปล่อยอาวุธเด็ดออกมา นั่นก็คือกรด เพื่อที่จะย่อยสลายเจ้าผู้บุกรุกนี่ซะ แต่ปรากฏว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยครับ คือนิ่งสนิท เจ้าอนุภาคหมึกพวกนี้มันไม่สะทกสะท้านต่อกรดของแมคโครฟาจเลยแม้แต่นิดเดียว สุดท้าย ระบบภูมิคุ้มกันก็ต้องยอมรับความจริงครับ ว่าศึกครั้งนี้เนี่ยชนะไม่ได้จริง ๆ มันก็เลยต้องเปลี่ยนแผน งัดแผนสำรองที่ดีที่สุดขึ้นมาใช้ ซึ่งก็คือในเมื่อเอาชนะไม่ได้ ก็ขังมันไว้ซะเลย และนี่แหละครับ คือจุดที่พีคที่สุดของเรื่องนี้ แมคโครฟาจจะนับล้านล้านตัวที่กลืนหมึกเข้าไปเนี่ยนะ มันตัดสินใจที่จะไม่ไปไหนครับ ก็คืออยู่ตรงนั้นแหละ กลายเป็นคุกที่มีชีวิต คุกที่เต็มไปด้วยเม็ดสี ขังอนุภาคหมึกเอาไว้กับตัวมันเอง และภาพที่เราเห็นเป็นรอยสักสวยๆจากข้างนอกเนี่ย มันก็คือภาพของแมคโครฟาจเป็นล้านๆตัวที่รวมตัวกันอยู่นั่นเองครับ ไม่น่าเชื่อเลยใช่ไหมครับ แต่แน่นอนครับว่าไม่มีอะไรที่คงอยู่ไปตลอดกาล แม้แต่รอยสักก็เหมือนกัน แล้วไอ้กระบวนการของระบบภูมิคุ้มกันที่เราคุยกันมานี่แหละครับ ที่เป็นตัวกำหนดว่ารอยสักของเราจะจางลงยังไงเมื่อเวลาผ่านไป ลองนึกภาพตามไทม์ไลน์นี้นะครับ ช่วงเดือนแรก ๆ หลังสักเนี่ย รอยสักจะยังสด สีแจ่ม คมชัดมาก เพราะแมคโครเฟจรุ่นบุกเบิกยังทำหน้าที่ได้ดีเยี่ยม แต่พอเวลาผ่านไปเป็น 10 ปี แมคโครเฟจรุ่นเก่าๆ มันก็เริ่มแก่ แล้วก็ตายไปตามวงจรชีวิตของมัน ทีนี้พอตัวเก่าตายปุ๊บ หมึกที่มันขังไว้ก็ถูกปล่อยเป็นอิสระแวบหนึ่ง แต่ยังไม่ทันไรเลยครับ แมคโครเฟจตัวใหม่ที่อยู่แถวนั้นก็จะรีบเข้ามาจับหมึกไว้แทน แต่มันก็เหมือนกับการส่งมอบนักโทษนะครับ การจับกุมครั้งใหม่อาจจะไม่เป๊ะเท่าเดิม หมึกบางส่วนอาจจะขยับไปนิดหน่อย หรือหลุดรอดออกไปได้บ้าง และนี่แหละครับคือเหตุผลว่าทำไมพอเวลาผ่านไปนานๆ รอยสักถึงค่อยๆ จางลง แล้วขอบมันก็เริ่มเบลอๆ ทีนี้มาดูเรื่องการลบรอยสักด้วยเลเซอร์กันบ้าง มันก็หนีไม่พ้นวงจรนี้เหมือนกันครับ คือเลเซอร์เนี่ยมันจะยิงความร้อนเข้าไปทำให้อนุภาคหมึกแตกออกเป็นชิ้นเล็กๆ เพื่อให้ร่างกายเรากำจัดมันออกไปได้ง่ายขึ้น แต่เชื่อไหมครับ ทุกครั้งที่ยิงเลเซอร์เข้าไปแล้วหมึกมันแตกเนี่ย ก็จะมีแมคโครฟาจชุดใหม่วิ่งเข้าไป พยายามจะจับไอ้เศษหมึกที่แตกออกมาอยู่ดี คือมันเป็นการต่อสู้ที่ไม่จบไม่สิ้นจริงๆครับ เป็นวงจรของการจับแล้วปล่อย ปล่อยแล้วจับ วนไปเรื่อยๆ ฉะนั้นสุดท้ายแล้ว รอยสักเป็นแค่ศิลปะบนร่างกาย หรือว่าจริง ๆ แล้วมันคืออนุสรณ์สถานที่มีชีวิต ที่คอยบอกเล่าเรื่องราวการต่อสู้แบบไม่มีวันจบของระบบภูมิคุ้มกันของเรากันแน่ ไม่ว่าคำตอบจะเป็นแบบไหนนะครับ สิ่งหนึ่งที่แน่นอนเลยก็คือ ภายใต้ภาพวาดสวยๆที่เราเห็น มันมีเรื่องราวการทำงานที่สุดแสนจะมหัศจรรย์ของร่างกายเราซ่อนอยู่เสมอครับ